โอ้เสียงประตูอย่างนี้มันโอ้โหเสียงที่น่าคุ้นเคย ไม่มีชักโครกให้แกแล้วมึงทำห้องน้ำมันทำไมมึงทำห้องน้ำมันทำไมมีปัญญาทำป้ายให้กูอ่านแต่ไม่มีชักโครกให้โอ้กุญแจเปิด เกลียดเสียงประตูเฮ้ย เฮ้ย
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ
กูตกใจ
แล้วแกควรตกใจหรือเปล่าล่ะ
ตกใจดิสัส
<laughs>
เมื่อกี้อะไรวะไม่เมื่อกี้กูขนลุกจริงเมื่อกี้ตกใจ อะไรวะเนี่ยถึง reaction จะไม่แรงแต่เมื่อกี้ไปแล้วเอาละ เดินไปข้างหน้ากูกลัวรถเข็นข้างหลังมา เฮ้ย
Run.
โอ้ชิตโอ้ชิต เมื่อกี้กูเห็นอะไรแบบ ไอ้ถูกข้าวถูกข้าวถูกข้าว เมื่อกี้กูเห็นอะไรแบบเมื่อกี้ไม่ซาฝาดใช่ไหม
ฉันก็ตอบไม่ได้นะ <chuckles>